สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้จะมาทำกับข้าวรอเด็กๆครับ เรามาดูวิธีทำกันครับ ง่ายๆครับอาหารบ้านๆ กะเพราหมูสับกะเพรากุ้ง มาดูกันนะครับ นี่ครับตอนนี้แม่บ้านก็กำลัง กินอะไรนะแม่บ้าน ทอดไก่ด้วยใช่ไหม นี่ครับไก่ทอดปีกไก่ทอดเตรียมมาให้เด็กๆ กลับมาจากโรงเรียนเย็นนี้ครับ เดี๋ยวผมจะทำกะเพรากุ้งรอให้เด็กด้วย นี่ครับ ตอนนี้ก็ เตรียมเครื่องจะไปตำพริกกับกระเทียมก่อน นี่จะเป็นกระเทียมครับ ต่อไปก็ พริกสด นี่ครับ สดๆใหม่ๆแดงๆเลย นี่ครับล้างพริกสะอาดนะครับ กระเทียมแล้วก็ใหม่ๆเลย เป็นครัวธรรมชาติครับหลังบ้านแล้วก็ นี่ครับ มีคอกวัว มีหญ้า บรรยากาศโอเคครับ ครัวบ้านๆครับ ดูวิธีการทำกันเราจะตำพริกนะครับ ใส่ไปสัก10 เม็ด ที่นี่บ้านนี้เขาชอบกินกระเทียมฉุนๆกันครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายดูตอนตำเสร็จเลยแล้วกันครับ เริ่มตำกระเทียมกันเลยนะครับ พริกกระเทียมเข้มข้นหอมฉุนเลยครับ เวลาผัดใส่น้ำมันนี่มันกลิ่นจะหอมมาก พริกเราก็มาจากสวน เพื่อนบ้านเลยนะครับ เด็ดมาจากสวนสดๆ หน้าตาประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็ตำพริกกระเทียมไว้รอเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็รอไก่ ทอดสุก เราก็จะเริ่มผัดกันเลยนะครับกะเพรากุ้งแม่น้ำใช่ไหม แม่บ้าน
จ้า
<laughs> ขั้นตอนจะมาล้างกุ้งกันนะครับ ที่นี่ก็กินกันแบบง่ายๆครับ ไม่ต้องแกะเปลือก ผัดทั้งเปลือกทั้งตัวเลยครับ โอ้แต่กุ้ง แช่แข็งไม่นาน <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวมาดูตอนผัดกันเลยนะครับ